เนี่ยฝาตรงนี้เนี่ย มึงไม่หยิบไม้ล่ะเกะกะอ่าอ่าอ่าวางไว้เลยฝาดเนี่ยเขียงของร้านให้หมดจานเนี่ยไอเนี่ยยังดำปีอยู่เลยเนี่ย มึงนวดยังไงเนี่ยมันไม่หายเมื่อย
รู้แล้ว
เปิดประตูลมอ่ะ เปิดประตูลมอ่ะ ประตูลมนู่น
แล้วตรงไหนล่ะ
ไอ้กึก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 เมื่อก่อนมึงเคยเปิดให้กูละ
ขอตังค์ F เสื้อผ้าหน่อยค่ะ
มึงจะเอาเท่าไหร่
ห้าร้อยค่ะ
ไว้ร้อยหนึ่งมึงเอาไหม
มันไม่พอค่ะพี่
แล้วจะเอาหรือเปล่า
ฮะ
เอาไหม
เอาก็เอาเอาก็ได้ค่ะ
อืม
พี่แดง
อืม
พี่แดง
อืม
ไอ้แดง
อะไรเยอะ
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย นอนขี้เซาจัง
เดี๋ยวเมื่อคืนดูหนัง
ไปล้างหน้าบ้านเลย
ได้จ้ะ
ล้างเสร็จแล้วไปล้างจาน
ได้ครับ
ล้างจานแล้วมานวดให้กูด้วยกูเมื่อย
ได้จ้ะ
แล้วเงินขายของอ่ะอยู่ไหน
อยู่นี่
ขายได้อะไร
พันหนึ่ง
เอามาให้กูให้หมดกูจะไปเอฟเสื้อผ้า
ขอพี่สักร้อยได้ปะ
กูไม่ให้ กูไม่ให้ กูไม่ให้
จ้ะ
เอามา
ได้จ้ะไอ้ห่ากำลังฝันดีเลยกู